วิเคราะห์บอลเต็งทีเด็ดบอลสเต็ป3ประจำวันที่ 19 กันยา 68 ถ้าใครอยากเจี๊ยบมากกว่าเจ๊ง กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้ครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการลงทุนดีๆแบบนี้ทุกวันนะ ก่อนอื่นครับต้องขอแสดงความยินดีกับใครที่อยู่ในไลน์กลุ่ม LINE แอด VIP ป๋าเจมส์เนาะ วันที่ 17 ครับ ถือว่า หน้าช่องเสมอตัวครับ แต่ว่าในกลุ่ม VIP ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเป้งเลย ก็ต้องถือว่าบวกกันไปพอสมควรครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังวันที่ 19 ครับป๋าเจมส์ขออัปเดตผลฟุตบอลของวันที่ 17 หน้าช่องของป๋าเจมส์หน่อยนะฮะ ลิเวอร์พูลครับกับแอตเลติโกมาดริดป๋าเจมส์ให้ต่อลิเวอร์พูลไป1ลูกแม่ ลิเวอร์พูลทรงเดิมเริ่มกลับมาแล้ว ได้แล้วผ่อนแม่นำก่อน 2-0 โดนตีเสมอจนได้ แต่ยังกลับมาได้เม็ดหนึ่งก็คู่นี้ถือว่ายกกันไป คู่ที่2ครับป๋าเจมส์ให้ต่อบาเยิร์นไปครึ่งควบครับ ก็ถือว่าเต็มคำพอดีฮะจวบๆหมานๆกันไป ส่วนคู่สุดท้ายครับสาดน้ำไหลใช้ไม่ได้ผลคู่นี้ แต่ส่วนใหญ่ใช้ได้เนาะ ก็เห็นกันมาแล้วเนาะ ป๋าเจมส์ให้ลองอตาลันต้าไป โอ้โหมาทะลุเลย น้ำไหลแบบ โอ้โหไหลเยอะจากลูกครึ่งควบลูกครึ่ง ไหลมาลูกควบ โอ้โห ทะลุเพดานไส้แตกก็ถือว่ายกหนึ่งกินหนึ่งตายหนึ่งหน้าช่อง เหมือกันไปฮะแต่ในรายกลุ่ม VIP รับรองครับว่าบวกกันเสียท่านอื่นอีกหลายท่านฮะ คอยออกมาวิเคราะห์แจกทีเด็ดกัน ใครอยากเข้ามาดูชม ทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE @jam88 หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับใครที่อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP ของป๋าเจมส์เนาะ ก็ ผมประกอบการถือว่าบวกกันทุกวันครับ โอเคฮะก่อนจะไปรับชมรับฟัง3คู่3ตัวเต็งจาก3ลีกของวันที่19ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ป๋าเจมส์หน่อยนะฮะอย่างน้อยจะได้มีอัปเดตข้อมูลทุกวันครับ โอเคฮะวันที่19 3คู่3ตัวเต็งจาก3ลีกคู่แรกครับเอลเช่กับกายาลี่เตะกันตี 1:45ฮะคู่ที่2ครับเบติสกับโซซิแดดเตะกันตี 2ตรงส่วนคู่สุดท้ายครับไปทางบุนเดสลีกาสตุตการ์ดเปิดบ้านพบการมาเยือนจากซังเปาลีเตะกันตี 1:30ฮะ เราไปดูสถิติของคู่แรกกันเลยครับ เลเช่กับกายาลี่ฮะ10ครั้งที่ทั้งคู่พบกันมาโอ้โหทำไมมันลื่นจัง10ครั้งที่ทั้งคู่พบกันมาครับ เลเช่ชนะไป2เสมอ5แล้วก็แพ้3เกม ก็ถือว่าไม่ เหลื่อมล้ำกันสักเท่าไหร่ครับจะเน้นไปทางเสมอซะมากกว่าเนาะ ส่วน2เกมล่าสุดครับบ้านใครบ้านมันฮะกายาลี่ในบ้านชนะเลเช่ในบ้านชนะไปเนี่ยแล้วก็จะมี4ครั้งติดเลยเนี่ย1 2 3 4เสมอกันเย้าเยือนเลย คู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลย สูสีฝีมือกัน โอเคครับ ฟอร์มของเลเช่ 5 นัดโดยรวมครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลเช่ยังไม่เคยชนะใครเลยฮะ เกมแรกครับ เสมอเจนัว เกมที่ 2 ครับแพ้เอซีมิลาน และนัดล่าสุดครับบุกไปแพ้อตาลันตามา 4-1 เลย ก็ถือว่าฟอร์มยังไม่มาครับ หรือไม่มีฟอร์ม <laughs> ไม่รู้ หยอกหยอกหยอกนะฮะ ส่วนฟอร์ม 10 บ้านคาลังของเลเช่นั้นชนะถึง 3 เกมฮะ เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 6 เกม ต้องบอกว่าเลเช่เล่นในบ้านไม่ดีฮะ ไม่ดีเอามากๆเลยดีกว่าครับ ส่วนฟอร์มของกายาลี่นั้น ก็ดูเหมือนจะกระเตื้องขึ้นมาดีกว่ากันนิดนึงครับ 5 นัดโดยรวมครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ถือว่าแพ้น้อย แล้วก็ชนะน้อยครับ มีชนะเกมล่าสุดเนี้ยชนะปาม่าไป 2-0 ไปเยือนนาโปลีแพ้มา 1-0 เกมเปิดบ้านครับ เสมอฟิออร์ในบ้านตัวเอง 1-1 ฮะ ก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีครับ แต่ยังดีกว่าเจ้าบ้านอยู่พอสมควรเลย ส่วน 10 เกม 10 เกมเยือนของกายาลี่นั้นชนะเกมเดียวเท่านั้นเองฮะ เสมอ 3 และแพ้ไป 6 เจ้าบ้านเล่นไม่ดีในบ้าน กายาลี่เล่นไม่ดีเกมเยือน น่าสนใจมันจะออกหน้าไหนกันวะเนี่ย <laughs> แต่พอดูกันลึกๆแล้วเกมที่กายาลี่แพ้นอกบ้านเนี่ย ก็แพ้ทีมใหญ่อย่างโรม่าเนาะแพ้อินเตอร์ แพ้นาโปลี เนี่ยพอเจโปลียันเสมอได้ แล้วก็มาแพ้โคโม แต่โคโมโคตรเก่งเลยอะ เกมเปิดฤดูกาลรู้สึกจะชนะ อะไรวะ ชนะลาซิโอในบ้าน โอ้โห โคโมโคตรร้ายแรงช่วงนี้ และเกมล่าสุดครับ นาโปลีไปเยือน เอ้ย กายาลี่ไปเยือนนาโปลีแพ้มา 1-0 เอาครับ ฟอร์มของทั้งคู่ก็จะประมาณนี้ฮะ ส่วนตารางคะแนน โอ้ สงสัยหน้ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ปอเจมอัดคลิปช่วงวันที่ 18 ช่วงเย็นเนาะ 3-4 โมงเย็นวันนี้ ไม่เป็นไร เรามาดูราคาน้ำกันดีกว่าครับ ก่อนหน้านี้ฮะ มีราคาเสมอ เลเช่เปิดต่อเสมอ กับต่อปอ ถ้าปออยู่ประมาณ-5ครับ ถ้าเสมอจะอยู่ประมาณเสมอขาว เลเช่เป็นฝั่งต่อ ปัจจุบันครับ ราคาปอไม่มีแล้วฮะ ปรับเปลี่ยนมาเหลือแค่ราคาเสมออย่างเดียว แล้วก็น้ำเรทก็จะอยู่ประมาณเดิมครับ อยู่ประมาณขาวแล้วก็-10ของเก่าก็ประมาณขาว-10เหมือนกันฮะ บางสำนักเปิดขาว บางสำนักเปิด-10เนาะ ส่วนราคาหน้างานของป๋าเจมส์นั้น ออกมาตามโผครับ เลเช่เปิดต่อเสมอ ขาว อยู่ต่อได้ 89 ครับ ส่วนอยู่รองน้ำลบ 98 ส่วนอีกราคาทางเลือกเป็นปอลบ5ฮะ น้ำลบ 77 ส่วนรองได้ 68 ครับ ส่วนอีกราคาทางเลือกกลับฝั่งเป็น กายาลี่ต่อเนาะ เป็นปอลบ5เหมือนกัน น้ำอยู่ต่อได้ 67 ส่วนรองได้ 58 ครับ อันนี้กลับฝั่งต่อเนาะ โอเค จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับป๋าเจมส์คาดว่า งานนี้ครับกายาลี่จะบุกไปขี้หมูขี้หมามีแบ่งแต้มกลับมาแน่นอนฮะ จาก 3 เกม ช่วงเปิดฤดูกาลมากายาลี่ยิงได้เกือบทุกแมตช์แล้วยิงก็ยิงทีมใหญ่ได้ ส่วนเลเช่ครับมียิงแค่ประตูเดียว ถ้าจะไม่ผิดเนาะมี 3 นัดอ่ะมี 2 นัดแรกยิงประตูไม่ได้แล้วมียิงนัดสุดท้าย แต่ก็ยังแพ้อยู่ดีเนาะ ส่วนเลเช่เล่นในบ้านไม่ดีครับกายาลี่เล่นนอกบ้านก็ไม่ใช้ไม่ได้ แต่ถ้านับกันแล้วถือว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ฟอร์มค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ว่ากายาลี่ นัดเปิดฤดูกาลมาอิงฟอร์มตอนแรกถือว่ากายาลี่ดีกว่าพอสมควรฮะส่วนน้ำก็ยังนิ่งครับ เพราะว่าเป็นบอลคู่เล็กทั้งคู่เลย แล้วพอมาราคาหน้างานถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ ถ้าราคาเสมออยู่ฝั่งไหนเนี่ย แล้ว ต่อปอฝั่งต่อกันแบบนี้ส่วนใหญ่ ราคาต่อเขาจะต่อแค่ให้เจ้าบ้านเป็น ต่อน้ำแค่นั้นเอง แต่เอาจริงแล้วยังไงดูแล้วก็กายาลี่ภาษีดีกว่า ขุมกำลังน่าจะดีกว่าพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะก็ถ้ามันกลับฝั่งต่อกันแบบเนี้ยกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ก็เชื่อว่าทีมผู้มาเยือน จะดูเหนือกว่าเล็กๆเหมือนกันอะเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดูแล้วเหมาะสมจริงๆคู่เนี้ย น่าอยู่กายาลี่มากกว่าฮะเพราะฉะนั้นขอให้เน้นไปที่รองครับอยู่กายาลี่ จะเอาราคาไหน ราคานี้ก็ได้อะจะเป็น รองที่เสมอ น้ำลบ89ไอ้98สิขออภัยครับ98ส่วนราคาอีกราคาทางเลือกก็น่าสนใจครับราคา รองปอฮะได้น้ำ68ก็ถ้าพลิกกลับมาชนะ ไม่ใช้คำว่าพลิกดิถ้ากายาลี่ชนะได้68ก็ถือว่าไม่แย่นะราคาเกือบบวก10ละ ถ้าเสมอก็ยังได้เกือบ40ตังค์เลย ส่วนท่านใดชอบราคาไหนครับ ถ้าเลือกเอาเลยฮะส่วนป๋าเจมส์ ว่าราคาเสมอ น่าสนใจได้เยอะด้วยลบน้ำด้วย ส่วนราคานี้ น่าจัดเป็นบอลสเต็ปอันเนี้ยน่าเอาไปเล่นสเต็ปถ้าเกิดเล่นบอลเดี่ยวน่าจะเล่นราคานี้ราคาเสมอ โอเคครับนั่นคือบทสรุปของคู่ที่1ครับใครชอบเลเช่กด1ครับใครชอบกายาลี่กด2 ถึงผลงานหน้าช่องของวันที่ 17 ป๋าเจมส์จะไม่บวกแต่ไม่เสียนะ แต่ว่าในกลุ่ม VIP ครับของป๋าเจมส์ สมาชิกทุกท่าน ไม่ทุกท่านอ่ะแทบทุกท่านเลยดีกว่า ถือว่าแฮปปี้กันพอสมควรนะ เพราะว่าการวิเคราะห์บอลเดี่ยวของเซียนแต่ละท่านฮะ ค่อนข้างเข้าฝักอยู่นะวันที่ 17 ก็บวกกันไปพอสมควรครับ ใครสนใจเข้ามาดูในกลุ่มนี้นะฮะ กลุ่ม VIP ของป๋าเจมส์ทักทายป๋าเจมส์มาได้ที่ Line @jam88 ครับ หรือกดลิงก์ปักหมุดในคอมเมนต์มาได้เช่นกันฮะ เดี๋ยวมันเด้งไปที่หน้าแอปเขียวป๋าเจมส์เลย สะดวกรวดเร็วเหมือนกันครับ โอเคครับ นั่นก็คือคู่ที่ 1 ฮะ เรามาดูคู่ที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ <coughs> คู่ที่ 2 ครับเบติสกับโซซิดัด10 ครั้งล่าสุดฮะ เบติสชนะ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 3 เหมือนดูว่าเบติสเจ้าบ้านจะดูดีกว่าใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราลองมองกันถึงตรงนี้ดีกว่า ตั้งแต่ปี 2023 โซซิดัดไม่เคยแพ้ครับ มีมาแพ้เกมสุดท้ายเกมเดียวเพราะโดนใบแดงไป2ใบ ก็นัดล่าสุดก็ประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วฮะ ถือว่าจากฤดูกาลที่แล้วสู่ฤดูกาลนี้ ตัวผู้เล่นก็เปลี่ยนฮะ แต่ฟอร์มของเบติสไม่ดีขึ้นครับ 5 นัดโดยรวมครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ฮะ เกมเดียวที่เขาชนะอาราเบสในบ้านเกมเดียวเองครับ แล้วก็ไปเสมอถึง 3 เกม และแพ้บิลเบาคาบ้านมา 1 เกม ก็ยังถือว่าฟอร์มเบติสยังไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่ครับ ส่วนฟอร์ม 10 เกมในลังของเบติสนั้นชนะถึง 6 เกมเสมอ 2 และแพ้ 2 ฮะ จากผลงานที่โดดเด่นนั้นส่วนใหญ่มาจากฤดูกาลที่แล้วทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็มียูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ แต่ฟอร์มโดยรวมครับ ถือว่าในบ้านค่อนข้างพึ่งพาอาศัยได้อยู่ฮะ แพ้น้อยดีกว่า ถือว่าใช้ได้อยู่ อ๋อ แล้วก็มีบอลถ้วยด้วย บอลยูโรป้าเจอฟอเรสต์เนาะ โอเคครับ ส่วนฟอร์มของผู้มาเยือนฮะ โอ้โห ย่ำแย่ครับ ไม่เคยชนะใครเลย เสมอ 3 แพ้ 2 เกม ฟอร์มแย่กว่าเบติสเยอะครับ นัดล่าสุดแพ้เรอัลมาดริดคาบ้านมา 2-1 ไปเยือนเรอัลโอเบโดแพ้มา 1-0 เปิดบ้านเสมอเอสปันยอนไป แล้วนัดเปิดเกมครับ ไปเยือนบาเลนเซียเสมอกันมา1-1ฮะ ส่วนของฟอร์มของโซซิแดดนอกบ้านนั้น ถือว่ายิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย โอ้โห ตายตาย คือส่วนใหญ่ในลีกนี้ยืนเสมอยืนแพ้หมดเลย เกมเดียวที่เขาชนะนะก็ชนะกับโยโกฮาม่า FC ไปในแมตช์กระชับมิตรครับ นอกนั้นมีเสมอกับแพ้ซะส่วนใหญ่เลยครับ ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนดีกว่าฮะเรียวเบติสครับแข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิง 6 เสีย 6 มี 6 คะแนน ส่วนโซซิแดดครับแข่ง 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 4 เสีย 6 มี 2 คะแนนครับ ส่วนราคาน้ำนั้นก็ต้องถือว่าตามทรงครับเบติสก็เปิดมาต่อที่ราคาปอกับครึ่งลูกฮะ ขอไม่พูดราคาปอแล้วกันเนอะเพราะว่าตอนนี้ราคาปอไม่มีแล้วฮะ ถ้าครึ่งลูกจะเป็นครึ่งลูกลบ5น้ำจะอยู่ประมาณ 1.0 กว่าฮะณ ปัจจุบันครับ อย่างที่บอกฮะราคาปอไม่มีตอนนี้ยังเหลือ แค่ครึ่งลบ5เหมือนเดิม แต่ว่าน้ำจะไหลมาประมาณ ก็ยัง 1.0 กว่าอยู่ดีฮะแต่ว่า0กว่าตอนนี้เป็น0ต้นละอันนี้มันจะเป็น0ปลาย ก็จุด08 09แต่ณปัจจุบันจะ 1.02 1.01 03 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไหลลงมา 5-6 กิกนะถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรฮะ ราคาปัจจุบันครับ เบติส ขออภัยพอดีปรับหน้าเบติสราคาเปิดมา ที่ ครึ่งลูกลบ5น้ำลบ0 จุดไม่ใช่เด็ก93 <laughs> ติดเมื่อกี้ส่วนรองได้84ครับ ถ้าเป็นราคาปอฮะ เป็นปอบวก10ครับ น้ำจะได้77ส่วนรองได้ลบ86อีกราคาทางเลือกครับ เบติสต่อครึ่งครบลูกลบ5ลบ25ไปเลยน้ำล้นทะลัก น้ำลบ69ส่วนรองได้60ฮะ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับแม้ว่าเบติสจะฟอร์มดีกว่าโซซิแดดฮะ แต่ก็ยังถือว่าฟอร์มไม่ได้ดีจัดๆครับ แต่โซซิแดดนี่ฟอร์มแย่มากๆต้องยอมรับ แต่พอน้ำเอาไม่ใช่ดิแม้น้ำไหลอิงไปทางฝั่งเรียวเบติสครับ แต่ว่าพอมาดูราคาหน้างานนี้แล้วรู้สึกว่า ราคาไม่ค่อยดึงดูดให้ไปอยู่ต่อสักเท่าไหร่อ่ะ จิตวิทยาฟังดูแล้วแบบ ไม่ได้ฟังดูมองดูแล้วมัน ไม่เอื้ออย่างเงี้ยขอฟันธงแล้วกันว่าคู่เนี้ย ค่อนข้างอธิบายยากหาคำพูดยากมากเอาเป็นว่าป๋าเจมอ่านน้ำตรงเนี้ยแม้ว่าโซซิแดด จะฟอร์มโคตรหลอยถ้วยเลย แต่ว่าน้ำแบบนี้เชื่อว่าเรียวเบติสไม่ได้แพ้ง่ายๆแน่นอนฮะ อาจจะเป็นไปได้ที่เบติส มีการเก็บตัวเพื่อไปเตะยูโรป้าอันนี้ก็อาจจะเป็นไม่ได้เพราะทำให้น้ำแดงเนี่ย2อันเลยเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่า ให้เน้นไปที่รองดีกว่าให้ลองอีกคู่หนึ่งครับที่ราคาครึ่งลูกเลยก็ได้อะ น้ำได้ 8-4 สวยๆเลย ก็เดี๋ยวไว้วันที่ 19 เรามาดูกันว่าน้ำแดง2อันเนี้ย มันจะคิดถูกหรือคิดผิดแต่ว่าคิดผิดก็เป็นไม่ได้ครับบางทีลูกเกมเตะสดมันอาจจะเป็นไปได้ว่าโซซิแดดทำพลาดมากแม้เบติสอาจจะพักตัวหลายตัวหลายตำแหน่งก็เป็นไม่ได้ แต่แบบเนี้ย จิตวิทยามันบอกว่าอยู่ต่อแล้วเหนื่อยฮะเพราะฉะนั้นขอให้กัดฟันลองไปดีกว่าฮะ ใครชอบเบติสกด3ครับ ส่วนใครชอบโซซิแดดกด4ให้ป๋าเจมหน่อยนะฮะ ส่วนใครที่อยากได้มากกว่า3คู่หน้าช่องป๋าเจมทักทายป๋าเจมมาครับ ที่ LINE @jam88 หรือช่องทางครับในคอมเมนต์ฮะป๋าเจมปักลิงก์ไว้ให้ละจิ้มลิงก์แล้วเดี๋ยวมันเด้งไปเลยง่ายเหมือนกันฮะ โอเคครับนั่นก็คือคู่ที่2ฮะ ส่วนคู่สุดท้ายสตุตการ์ดกับซังเปาลี 10 นัดล่าสุดที่เขาพบกันมาครับสตุตการ์ดเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะชนะ8เสมอ1และแพ้1เกมครับ ก็ไม่ต้องพากอะไรเยอะฮะเหนือกว่าอย่างชัดเจนครั้งเดียวที่สตุตการ์ดแพ้ ดันมาเป็นฤดูกาลที่แล้ว <laughs> ในบ้านสตุตการ์ดเลยซังเปาลีชนะไป แล้วก็มาแก้แค้นครับไปเยือนซังเปาลีชนะมา 1-0 เช่นกันฮะ ก็ เดายากครับ <laughs> คู่นี้ กลายเป็นว่าฟอร์มของสตุตการ์ดช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ5เกมชนะ2เสมอ1แพ้2ครับ เปิดฤดูกาลมา แพ้เบอร์ลินไป ชนะกัตบักในบ้านและไปเยือนไฟบวกแพ้มา 3-1 เหมือนจะเล่นดีแต่ในบ้านเนาะ เรามาดู ฟอร์มการเล่นในรังของสตุตการ์ดครับ10นัดล่าสุดครับชนะ4แพ้ถึง6เกม ท้ายฤดูกาลที่แล้วครับสตุตการ์ดเหมือนปล่อยจอยแล้ว เนี่ยแพ้บาเยิร์นแพ้เลเวอร์แพ้เบรเมนด้วยซ้ำแพ้ฮิดเดนไฮ โอ้โห มีชนะไลซิกเกมเดียวครับแล้วก็ฤดูกาลนี้มีชนะกัตบักในบ้าน1เกม แล้วเขาอ๋อ มีวันที่26ครับจะไปเตะ ยูโรป้ากับเซลตาปีโก้ โอเคฮะทีนี้เรามาดูตารางคะแนนดีกว่าครับ ตารางคะแนนฮะทั้งคู่เตะ3ครับซังเปาลีชนะ2เสมอ1ส่วนสตุตการ์ดชนะ1แพ้2ฟอร์มซังเปาลีดีกว่ากันเยอะเลย อ๋อเราข้ามซังเปาลีมานี่หว่า ขอโทษทีฮะเมื่อกี้โทรศัพท์เข้ามาค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน ในหัวตัวนี้ไม่ค่อยจะมีสมาธิต้องขออภัยครับ ตั้งแต่คู่ซังเปาลีไอ้คู่สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้จบเนาะขออภัยล่วงหน้าครับ สมาธิไม่มีจริงๆ 5 เกมของซังเปาลีครับ ชนะ 2 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใครเลยฮะ นัดล่าสุดครับชนะอัพบวกในบ้าน 2-1 ครับ แล้วไปเยือนฮัมบูร์กชนะ 2-0 เกมเปิดฤดูกาลมาชนะเสมอดอร์ทมุนด์คาบ้าน 3-3 ฮะ ส่วนการเล่นเกมเยือนนั้นต้องบอกว่า ใช้ได้เลยฮะ แปลกใจจริงหนอ 10 เกมครับชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 2 ดูเหมือนชนะน้อยครับ แต่ว่าแพ้น้อยเช่นกันเนาะเน้นเสมอซะมากกว่าครับ ทีมที่ฤดูกาลที่แล้วเล่นนอกบ้านค่อนข้างดี กับท้ายฤดูกาลของสตุตการ์ดเล่นนอกบ้านไม่ดี สนุกแน่ ราคาต่อรองครับ น้ำ ก่อนหน้านี้ครับสตุตการ์ดอยู่ประมาณ 1 ลูกฮะ-5 ปัจจุบันครับ ลูกหนึ่งไม่เหลือแล้วฮะ เหลือเป็นครึ่งครบลูกครับ น้ำอยู่ประมาณ-10ก็ถือว่าราคายังไม่ค่อยไหลเยอะมากสักเท่าไหร่ฮะ แต่ก็จะมีไหลมาทาง ซังเปาลีเล็กๆประมาณ2ตังค์ ก็ ไม่เยอะมากครับ ราคาหน้างานฮะสตุตการ์ดเปิดราคากลางมาต่อที่ครึ่งครบลูก-10ครับ ต่อได้98ลองได้93ฮะ ส่วนราคาทางเลือกก็เป็นครึ่งลูกบวก10ครับ ต่อได้77ลองน้ำลบได้86อีกราคาทางเลือกเป็นลูกน้ำล้นฮะ-76ครับ ถ้าอยู่ต่อลองได้67 67 <laughs> แม้สถิติของสตุตการ์ดจะทิ้งซังเปาลีเป็นทุ่งเลยก็จริงฮะ เกมเดียวที่ซังเปาลีชนะ มีแค่เกมเดียวเลย แต่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับสตุตการ์ดไม่เหมือนปีที่แล้วเลยฮะ ไม่รู้ว่าฟอร์มทีมยังไม่ลงตัวผู้เล่นยังไม่เข้าขากัน ซึ่งผิดกับซังเปาลีพอสมควรฮะซังเปาลีเปิดฤดูกาลมาแจ่มจรัสมากครับ แถมท้ายฤดูกาลที่แล้วข้อมูลดูแล้วว่าซังเปาลีเล่นนอกบ้านค่อนข้างดีครับจะแพ้ก็แพ้ทีมใหญ่ๆแล้วแพ้ไม่ขาด มีแพ้ดอร์ทมุนด์ไป 3-2 ก็เม็ดเดียวแถมราคาน้ำครับยังนิ่งแล้วก็ไหลมาทางซังเปาลีนิดเล็ก ปรับเปลี่ยนจากราคา1ลูกเนี่ยมาเป็นราคากลางที่ครึ่งครบลูก ก็ โต๊ะโผเมืองนอกอ่านแล้วครับว่าสตุตการ์ดน่าจะชนะไม่ขาดหรืออาจจะไม่ชนะหรือเปล่าวันนี้ไม่ทราบได้ครับแต่ปรับเปลี่ยนราคาจาก1ลูก มาเป็น1ลูกครึ่งควบดีกว่า แล้วก็ซังเปาลีครับ ฤดูกาลนี้เปิดมายิงประตูได้ทุกเกมแล้วยิงเยอะซะด้วย เจอดอร์ทมุนด์ยิงดอร์ทมุนด์3ลูกเสมอกันไป แล้วก็ยังไม่แพ้เลยนะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่ถ้านี่เป็นเกมแรกของซังเปาลีที่จะแพ้ ก็ต้องปล่อยให้แพ้ครับแต่คิดว่าไม่น่าจะขาดเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขอให้เน้นลองไปที่ซังเปาลี ที่1ลูกเลย อ่ะน้ำไม่น้อยนะฮะ67ได้กาแฟดีๆ1แก้วแล้วมีทอนด้วย สวยครับสวย คิดตรงกันไหมฮะถ้าคิดตรงกัน ช่วยกด very good <laughs> ใครชอบสตุตการ์ดกด6ครับถ้าเห็นตรงกันกด6กด6กด6นะฮะแม่ถ้าโดนขาดนี้หน้าแตกแหก <laughs> ไม่เป็นไรครับบอลมีได้มีเสียแต่โดยเฉลี่ย ดีทั้งเดือนลองย้อนไปดูนะครับถ้าใครไม่เชื่อลองย้อนไปดูหรือทักทายป๋าเจมาได้ที่ LINE @jam ครับถ้าชอบก็ทักมาฮะ เดี๋ยวพาเข้ากลุ่ม VIP แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ เป็นของแถมให้ ในกลุ่ม VIP ครับมีเซียนหลายท่านครับ คอยวิเคราะห์และเสิร์ฟทีเด็ดให้กันทุกวัน รับประกันว่าบวกกันทุกวันฮะจะมากจะน้อยแล้วแต่ บอลเล่นเยอะเล่นยากไม่เล่นยากโอเคครับประมาณนี้ครับ3คู่3ตัวเต็งจาก3ลีก ทีนี้เดี๋ยวป๋าเจมมาสรุปให้ฟังครับคู่แรกครับป๋าเจมให้ลองไกยาลี่ไปที่ปอ หรือจะลองเสมอก็ได้ครับ คู่ที่2ฮะให้ลองโซซิดัดที่ครึ่งลูกครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับให้ลองซังเปาลีที่1ลูกฮะ วันนี้ให้3ลองเลย วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยถ้าสมาธิหลุดช่วงหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมบอลเพลิงเอาไว้หน่อยนะครับ อย่างน้อยก็มีข้อมูลการลงทุนดีๆแล้วก็มีแง่คิดบางมุมที่ อาจจะมีเสริมเพิ่มเติมของทุกท่านนั่นเองฮะส่วนสำหรับวันที่19ป๋าเจมหวังว่าทุกคงจะเฮงเฮงโชคดีโชคดีนะฮะ ส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ